แอนโทเนียโพซิ้ว รองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม กลับบ้านเกิดที่จังหวัดนครราชสีมา ชาวเมืองย่าโมรอต้อนรับอบอุ่นพร้อมส่องเลขเด็ดทะเบียนรถแห่ลุ้นหวยงวดนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม หกหก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาแอนโทเนียโพซิ้วรองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม ได้เดินทางกลับบ้านเกิดที่จอนครราชสีมา โดยมีแฟนนางงามและประชาชนชาวโคราชรอต้อนรับอย่างอบอุ่น แอนโทเนียโพซิ้วปรากฏตัวด้วยชุดไทยสบายสองชายปักแบบโบราณเดินทางมายังบริเวณแกรนด์ฮอลล์ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเดอะมอลล์โคราชก็ได้มีการบรรเลงเพลงต้อนรับโดยวงโยธวาทิตจากโรงเรียนสุรนารีวิทยา และขบวนเซิ้งกลองยาวรวมทั้งการแสดงชุดอัตลักษณ์เมืองย่าโมโดยวิทยาลัยราชศิลป์นครราชสีมา ก่อนจะมีการขึ้นรถแห่รอบเมืองโคราช ช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบหก โดยขบวนแห่แอนโทเนียโพซิ้วกลับบ้านเกิดจะเคลื่อนตัวไปยังอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ซึ่งรถยนต์คันที่แอนโทเนียนั่งคือโรลส์รอยซ์เปิดประทุนหมายเลขทะเบียนจอจานสฤษีหนึ่งหนึ่งหนึ่ง และในช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอนโทเนียโพซิ้วพร้อมด้วยแม่นีและแม่ปุ้ยปิยาพร ได้เดินทางสู่อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาเพื่อกลับไปหาคุณตาและคุณยายโดยเมื่อไปถึงแอนโทเนีย ได้ขึ้นรถแห่อีกครั้งหมายเลขทะเบียนขอไข่คอควายสามแปดแปดสามนครราชสีมา ซึ่งบรรยากาศตลอดการเดินขบวนแห่ก็ได้มีพี่น้องชาวโคราชออกมารอต้อนรับ พร้อมส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจตลอดเวลา เรียกได้ว่าเป็นการต้อนรับกลับบ้านที่อบอุ่นที่สุดเลยทีเดียว เลขเด็ดทะเบียนรถแห่แอนโทเนียโพซิ้วในขณะเดียวกันแฟนนางงามและคอหวยต่างก็เฝ้ารอสอดส่องเลขเด็ดแอนโทเนียโพซิ้ว เพื่อหวังนำมาซื้อลอตเตอรี่ลุ้นโชคหวยงวดนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งวันนี้ทีมข่าว Bright Today Bright Today ก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดทะเบียนรถแห่แอนโทเนียโพซิ้วกลับบ้านที่โคราช มาฝากนักเสี่ยงโชคทุกท่านประกอบด้วยเลขทะเบียนรถแห่แอนโทเนีย บี เอ็ม ดับเบิลยู เปิดประทุนหมายเลขทะเบียนจอจานสฤษีหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เลขทะเบียนรถแห่แอนโทเนียที่อำเภอพระทองคำขอไข่คอควายสามแปดแปดสามนครราชสีมา แอนโทเนียกลับบ้านที่โคราชเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้ หกสิบหก เลขอายุแอนโทเนียโพซิ้ว ยี่สิบเจ็ด ปี เลขวันเกิดแอนโทเนีย เกิดวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แอนโทเนียเข้ารอบ เอ็ม ยู สองพันยี่สิบสาม ลึกที่สุดในรอบ สามสิบห้า ปี